ไม่มีคะแนน TOEIC สามารถทำงานสายการบินได้หรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ฟ้าใสกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่อง Ground to Sky ค่ะ แต่ว่าวันนี้พี่ฟ้าจะพูดถึง topic ในเรื่องของคะแนน TOEIC เพราะว่ามีน้องๆมาปรึกษาว่าเขาไม่สามารถสอบ TOEIC ผ่าน เขาจะเป็น ground หรือว่าเป็นลูกเรือได้เปล่า วันนี้พี่ฟ้าขอพูดรวมทั้งลูกเรือแล้วก็ ground นะคะ ส่วนใหญ่แล้วหลาย ๆ สายการบินแน่นอนค่ะ ใช้คะแนน TOEIC แต่ก็มีอยู่ 8 สายการบินณวันที่พี่ฟ้าทำคลิปนะคะ ไม่ใช้คะแนน TOEIC ทั้ง ground แล้วก็ Air Hostess เช่นเดียวกันค่ะ สายการบินแรกค่ะ สายการบินอิมิเรตส์ค่ะ หรือว่าเป็นสายการบินชาติของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ค่ะ สายการบินนี้ไม่ใช้คะแนน TOEIC นะคะ น้องๆสามารถเดินเข้าไปสัมภาษณ์โดยที่ไม่มีคะแนน TOEIC ได้เลยค่ะ สายการบินที่ 2 ก็คือสายการบิน Etihad หรือว่าสายการบินชาติของอิมิเรตส์เช่นเดียวกัน คงจะงงนะทำไมอ่ะ หนูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า Etihad เป็นสายการบินชาติของอิมิเรตส์เช่นเดียวกัน ในบางประเทศมีสายการบินชาติ 2 สายการบินด้วยกันนะคะ เช่นประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันค่ะ คนคงจะคิดว่า Japan Airlines เป็นสายการบินชาติของญี่ปุ่นสายการบินเดียว จริงๆ แล้วยังมี All Nippon Airways หรือว่า ANA ด้วยนะคะ ที่เป็นสายการบินชาติของญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน แต่สำหรับประเทศไทยด้วยความเคยชินว่าเราคิดว่าสายการบินชาติคือการบินไทย เอกชนคือบางกอก เราจึงคิดว่าประเทศอื่นจะไม่มีสายการบินชาติแบบ 2 หรือ 3 สายการบินใช่ไหมคะ สรุปก็คือ 1. Emirates ค่ะ ไม่ต้องใช้ TOEIC 2. Etihad ค่ะ 3. Fly Dubai ค่ะ Fly Dubai ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าดูไบเนี่ยคือเมืองหลวงของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือว่า UAE นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น 3 สายการบินของ Emirates ไม่ใช้คะแนน TOEIC นะคะ Ground และ Air Hostess เดินเข้าไปสมัครได้เลยค่ะ ต่อไปสายการบินที่ 4 ก็คือ Gulf Air ค่ะ Gulf Air เป็นสายการบินชาติของประเทศบาห์เรนค่ะ สายการบินที่ 5 ก็คือกาตาร์ค่ะ กาตาร์แอร์เวย์เป็นสายการบินชาติของประเทศกาตาร์นะคะ ต่อไปสายการบินที่ 6 ก็คือสายการบินคูเวตค่ะ คูเวตเป็นสายการบินชาติของคูเวต ชื่อก็ตรงตัวอยู่แล้วเนาะ ต่อไปเป็นสายการบินที่ 7 ค่ะ สายการบินโอมานค่ะ โอมานของประเทศโอมาน สายการบินที่ 8 ก็คือไหหนานแอร์ไลน์ซึ่งเป็นสายการบินของประเทศจีนนะคะ 8 สายการบินนี้ไม่ใช้คะแนน TOEIC ค่ะ ซึ่งก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มประเทศของกลุ่มตะวันออกกลางที่ไม่ใช้คะแนน TOEIC ไปสัมภาษณ์ด้วยภาษาอังกฤษได้เลย แต่พี่ฟ้าขอเตือนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมในเรื่องของภาษา พี่ฟ้าบอกเลยว่า 7 สายการบินแรกอะภาษาอังกฤษต้องแข็งมาก โดยเฉพาะ Emirates ถ้าภาษาอังกฤษไม่แข็งสำเนียงไม่เป๊ะเวอร์จริงๆแล้วสัมภาษณ์ไม่ผ่านนะคะ สรุปแล้วการทำงานสายการบินก็ยังไม่พ้นในเรื่องของภาษานั่นเองค่ะ น้องๆต้องได้ภาษาอังกฤษเข้ามาก่อน จึงจะสามารถสมัครงานได้นะคะ ถึงแม้เขาจะไม่ require ภาษาอังกฤษไม่ require คะแนน TOEIC แต่เวลาที่สัมภาษณ์งานสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆจะต้องมีสำเนียงที่ expert ทีนี้เรามาดูในมุมมองของสายการบินที่ใช้ TOEIC แต่ไม่ต้อง expert ก็ได้ ก็คือพวกสายการบินเอเชียค่ะ ถึงแม้น้องๆจะมีคะแนน TOEIC ที่สวย แต่น้องๆพูดไม่โอเค สำเนียงไม่ได้ แต่สามารถสื่อสารให้เขาเข้าใจได้ ตรงนี้น้องๆก็สามารถสมัครงานสายการบินได้เช่นเดียวกันนะคะ สรุปในวันนี้ก็คือ 8 สายการบินที่ไม่ใช้คะแนน TOEIC แต่น้องๆจะต้องมีสำเนียงภาษาอังกฤษที่เลิศ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ สายการบินที่ใช้ TOEIC แต่สำเนียงสื่อสารพอเข้าใจได้ก็ได้ สรุปวนไปวนมาก็ต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้อยู่ดี และถ้าเกิดว่าหนูพูดไม่ได้ล่ะคะ หนูควรต้องไปสมัครไหมคะพี่ฟ้า พี่ฟ้ามักจะบอกว่าไปทั้งๆที่ยังไม่พร้อมนี่แหละค่ะ อย่าปล่อยให้โอกาสมันผ่านไปนะคะ เพราะว่าน้องๆอาจจะเป็นคนที่สำเนียงภาษาอังกฤษเป๊ะกว่าคนอื่น หรือว่าคะแนน TOEIC ดีกว่าคนอื่นก็ได้ค่ะ ลองดูค่ะสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ อย่างไรก็ตามขอบคุณสำหรับเจ้าของคำถามด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปทั้งๆที่ยังไม่พร้อมนี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอื่นๆ หรืออยากให้พี่ฟ้าทำคลิปอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ หรือส่งข้อความแชทมาที่ส่วนตัวแชททางช่องทางเพจก็ได้นะคะสำหรับใครที่มีคำถามอยากจะคุยกับพี่ฟ้าแบบสดๆ มา stream กันสดๆ ก็อย่าลืมนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา2ทุ่มมาคุยกับพี่ฟ้าได้ทั้งช่องทางเพจแล้วก็ YouTube ค่ะ เรามาคุยกันสดๆ ได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดกระดิ่งกด Subscribe จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่ฟ้ากันด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย